ขออนุญาตหมุนทัวร์เลยนะครับ
ขออนุญาตหมุนทวนนะครับ โอเค
โอเคมาแล้วหนึ่งหมายเลขนะพี่นะ และขอแสดงความเสียใจ
ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
กับ หมายเลข เห็นไหม ขอแสดงความเสียใจ
เฮ้ยเลขสอง เลขสองเลขสองเลขสอง
หมายเลข3นะพี่นะหมายเลข3เป็นนามแฝงว่าไอ้เหี้ยตูดออกแปดด้วยนะพี่นะโอ้โห
ว้าย โดนกูจนได้
เป็นผู้เล่นใหม่ด้วยพี่นะ
มาคลิปนี้ขอสัก1,000 ไลค์แล้วกัน คาบูฟัลลี่ สวัสดีครับชมท่านอยู่กับผม โดดแหนเจ้าเกลราเดิมกับเรื่องของอีกแล้วนะครับผมนะ Hop Model and Resin เนี่ยนะครับผมนะช่วงนี้อาจจะมีคอนเทนต์แนวแบบสุ่มดวงบิงโกอะไรเงี้ยเยอะหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าผมก็ชอบนะมันสนุกดีนะครับผมแล้วพี่ๆน้องๆก็ชอบด้วยแต่ว่ามีคนแบบมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าทำไมถึงไม่เอาเงินที่เปิดบิงไปซื้อโมเดลดีกว่าอะไรเงี้ยแบบว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมมองว่าถ้าเอาไปซื้อโมเดลมันก็จะได้โมเดลเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะและควรทำนะครับผมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยอาจจะไม่ควรทำตามนะครับเพราะว่ามันเป็นการสุ่มมันเป็นการลงทุนนะครับเหมือนคุณเล่นหวยนะคุณซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันก็ไม่ได้จะถูกทุกงวดนะครับผมนะเพราะว่าโอกาสถูกหวยนี่แม่งเป็นเหี้ยที่ยากมากเพราะว่าตั้งแต่เกิดมากูก็ยังไม่เคยถูกนะครับผมนะแต่บิงโกมันก็10เบอร์มันก็มีโอกาสเสี่ยงสูงมากเช่นกันที่คุณจะไม่ได้ถ้าหากว่าคุณไม่ได้คุณก็จะได้ไปรับ gift voucher แบบส่วนลดในครั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะนะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมนะ Hop and Model Resin เจ้าเกลราเดิมกับตัวละคร Snake Man
スネークマン。
Snake Man นั่นเองนะครับผมนะเป็น Snake Man แบบในท่าของ Python
ゴムゴムのパイソン。
หรือว่า King Cobra นะครับผมนะ
キングコブラ。
เฮียโอ้โคตรเท่สับดูดีแม่งมีงูทองเลยเฮีย King Cobra ครับผมนะสุดจัดนะครับแล้วก็จับตอนหนึ่งครั้งนะครับผมนะจะเสียเงินอยู่359 บาทนะครับผมนะผมใช้ไปทั้งหมด3เบอร์นะครับก็เสียไปประมาณ คูณ3 1,077นะครับผมนะนามแฝงของผมก็คือเป็นชื่อของพี่ชายผมเองนะครับผมนะก็คือพอไผ่นะจ๊ะเย้เย้นะครับผมนะของผมเป็นพอไผ่นะจ๊ะนะครับผมแล้วก็เบอร์ที่ผมเลือกก็จะเป็น259นะครับผมนะใช้หมด10เบอร์นะครับต้องให้เบอร์2หรือ5หรือ9เนี่ยออกเป็นเบอร์สุดท้ายที่ผมจะได้เป็นเจ้า Snake Man ตัวนี้นะครับผมนะ มาดูกันว่าเราจะโดนหรือเปล่านะครับผมนะมาเราสวัสดีก่อนแล้วกันขั้นแรกครับผมนะสวัสดีครับโอเค
สวัสดีพี่แป๊ะด้วยนะครับ
สวัสดีกันละวัยรุ่นโอ้โห
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ EP ของลูฟี่เลยพี่นะของ Snake Man นะครับ
เปิด Snake Man ก่อนเลยครับ
EP 29 ของลูฟี่จะมีทั้งหมด 10 เบอร์นะครับพี่นะหมายเลข1นะพี่จะเป็นนามแฝงว่างูทองนะพี่นะ และหมายเลข2จะเป็นนามแฝงว่าผอไผ่นะจ๊ะนะพี่นะ
นี่พอไผ่นะจ๊ะกูเอง
เลข3ของพี่ LK 99นะพี่นะ และจะเป็นหมายเลข4ของพี่นามแฝงว่ามาเอาลูฟี่นะพี่นะ
และหมายเลข5ครับผม
หมายเลข5จะเป็นของพี่นามแฝงว่าผอไผ่นะจ๊ะ
ผอไผ่ครับผอไผ่ยายแค่ผอไผ่
ไปกันเลยพี่
ไปเลย เฮ้ยเริ่มเลยว่ะ เบอร์แรกต้องไม่ใช่259กูรู้แค่นี้ไอ้สัตว์
ขออนุญาตหมุนทัวร์เลยนะครับ
ป๊อกปากครับ
โอเคออกมาแล้วหนึ่งหมายเลขนะพี่นะและขอแสดงความเสียใจกับหมายเลขแรกที่ต้องออกไปเป็นคนแรกเลยนะพี่นะ
แจ๊ก
รับ gift voucher เป็นรางวัลปลอบใจไป 50 บาท
อยากกู
ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
แน่ๆเลย9
9นะพี่หมายเลข9เป็นของพี่นามแฝงว่าผอไผ่นะจ๊ะนะพี่นะ
อุ้ยเฮีย
ขอโทษจริงๆนะพี่นะ
โอ้โหขอโทษงี้พี่นะโอ้โห พี่นะโอ้ย
อยากไปกันต่อเลยนะครับ
โดนแล้วไอ้เฮียมาถึงเหลือ2เบอร์ไอ้สัตว์แค่เปิดดาร์กมาก็เรียบร้อยแล้ว พ่อค้า ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เราขออนุญาตหมุนอีกหนึ่งครั้งแล้วค่อยทวนนะพี่นะไปกันต่อเลยครับ ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับ
ปั๊บครับผมนะมาเร็วจัดไอ้เหี้ย
พ่อค้าร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับมันไม่ใช่เวลาครับพี่นะ แซวนะ และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลขที่จะไม่ได้ไปต่อในครึ่งหลังเลยนะพี่นะ ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข2นะพี่เป็นพี่นางแฝงว่าผอไผ่นะจ๊ะโอ้
โอ้ยเหี้ยกูเหลือ5 ว่ะ
โห ขอโทษจริงๆนะพี่นะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งหมายเลขให้ลุ้นกันนะพี่ขออนุญาตไปกันต่อเลยนะครับ
กู5ว่ะเหลือแค่5แล้วว่ะถ้าได้นี่แม่งแบบเหมือนปาฏิหาริย์นะถ้าได้ผมพูดเลยนะขออนุญาตหมุนทวนครับ
ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับ
เอาดิไม่ใช่ 5 ก็พอ
โอเคเลขนะพี่นะ และขอแสดงความเสียใจกับ
กูแน่ๆถ้ามาทำอย่างนี้กูแน่นอน
โอ
1,000,000%
้ ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลขที่ต้องออกไปเป็นคนแรกของครึ่งหลังนะพี่นะ
กูชัวร์
ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
กู1,000,000 1,000,000มั่นใจมากนั่นไง
5เลยพี่นะโอ้โหเป็นของพี่นามแฝงว่าผอไผ่นะจ๊ะอะไรพี่นะโอ้โห ออกเบิร์นด้วยนะพี่โอ้โห
งามสัตว์ โอ้โหงามสัตว์เลยทุกคนนะฮะ
งามสัตว์ขอโทษจริงๆนะพี่แป๊ะนะไว้ไปลุ้นอีก2 EP ข้างหน้าอย่าเพิ่งไปไหน
ก็ Snake Man จากค่าย Warhead Studio เนี่ยเราไม่ได้นะเราพลาดไปครับผมนะแล้วก็ลุ้นเดี๋ยวเบอร์ต่อไปที่เราจะต้องลุ้นเลยครับผมนะก็คือจะเป็นเรื่องของนี่สัตว์ซามูไรริวแม็กครับผมนะคือแบบว่าเราเล่นกันแบบต่อเนื่องเลยนะท่านผู้ชมนะไหนๆอันแรกก็พังแล้วครับผมนะจากค่าย A+ Studio เพียงเบอร์ละแค่180เท่านั้นนะครับผมนะอู้อันนี้เจ๋งคือราคาถูกด้วยนะครับผมนะ180เนี่ยผมใส่ไปทั้งหมด3เบอร์180คูณ3ก็คือ540บาทครับผมนะเท่ากับว่างวดนี้นะครับที่ผมโดนไปก็คือ 1,600 แล้วนะครับผมนะที่ผมโดนไป 1,600 นะแค่2ตัวนะครับผมนะเบอร์ที่ผมเล่นก็คือจะเป็นเบอร์3เบอร์4เบอร์7นะครับผมนะ นามแฝงก็คือเหี้ยตู่ออกไปนะครับผมเย้ นะทั้งหมด12เบอร์ด้วยกันนะครับอันนี้ทั้งหมด12เบอร์ด้วยกันนะผมอู้3 4 7ต้องเหลือเป็นเบอร์สุดท้ายค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะผมโอกาสแค่ 30% เท่านั้นนะที่ผมจะได้โอกาสได้ริวมะนะครับผมนะซามูไรริวมะซามูไรในตำนาน เริ่ม
โอ้โหเป็นนามแฝงที่ดุเดือดมากเป็นนามแฝงว่าไอเฮียตู่ออกไปเป็นทั้งหมายเลข3และก็หมายเลข4นะที่เป็นหมายเลขเดียวกันนะ เป็นนามแฝงเดียวกันว่าไอเฮียตู่ออกไปและก็จะเป็น
3 4กูเอง
หมายเลข5และหมายเลข6เป็นพี่ LK99 นะพี่นะอันนี้หมายเลข5นะพี่ แล้วก็จะเป็นหมายเลข6แล้วก็จะเป็นหมายเลข7พี่นามแฝงว่าไอเฮียตู่ออกไป
ไอ้เหี้ยจุกออกไป
แล้วก็จะเป็นหมายเลข8พี่นามแฝงว่า JN นะพี่นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตไปกันเลยนะพี่นะ
ไปกันเลยไปไหนล่ะ
ไปหมุนบิงโกไงครับขออนุญาตหมุนทวนนะครับ
กวนตี
โอเค และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลขแรกต้องออกไปเป็นคนแรกและได้รับ gift voucher เป็นมูลค่า50 บาทนะพี่นะของริวมาตัวนี้และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข5นะครับ
กูว่ากู เฮ้ย เฮียกูรอดยังรอดอยู่ไอ้สัสยังรอดอยู่
เป็นพี่นามแฝงว่า LK99 ที่เป็นลูกค้าใหม่นะพี่โอ้โห
โอเคนายแตกไปได้ไปเลย
ไม่เป็นไรพี่ยังเหลืออีกหนึ่งหมายเลขให้ลุ้นกันนะพี่นะขออนุญาตไปกันต่อเลยนะครับ ครับ
ลงไป
โอเคมาแล้วหนึ่งหมายเลขนะพี่นะ
เริ่ม มาแล้ว
และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
หมายเลขว่ากูแน่ๆเฮีย
ต้องออกไปเป็นคนที่สองนะพี่นะ ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข10นะครับ
เฮ้ยยังอยู่
หมายเลข10จะเป็นของพี่นามแฝงว่ามาปลดล็อกนะพี่นะ
ไอ้ซ่าด้วย
เป็นลูกค้าใหม่เช่นเคยพี่ลูกค้าใหม่คนที่สองนะพี่นะขอโทษจริงๆนะพี่นะ
สวัสดีพี่นี่
แต่ไม่เป็นไรพี่เขาซื้อไว้ และขออนุญาตหมุนทัวร์เลยนะครับ
ไม่อนุญาต
มาแล้วหนึ่งหมายเลขนะพี่นะ และขอแสดงความเสียใจกับ หมายเลข 11นะพี่หมายเลข11เป็นของพี่โอนะ
ยังอยู่มาฟัง
โอ้ยเร็วนะ ออกเร็วมา2 EP แล้วนะไม่อนุญาตไม่เป็นไรไปกันต่อเลยครับ ขออนุญาตหมุนทัวร์เลยนะครับ โอเคมาแล้วหนึ่งหมายเลขนะพี่นะ และขอแสดงความเสียใจกับหมาย
ลุงตู่แน่ๆวันนี้มีคนพิมพ์
พี่ไผ่สวัสดีครับพี่ไผ่
พี่ไผ่มาพิมพ์ครับ
และขอแสดงความเสียใจ กับหมายเลข 9ที่เป็นนามแฝงว่าเทนริวบิโตะนะโอ้โห ขอโทษจริงๆนะพี่นะมาช่วยน้อง EP แรกนี่
สุดเว้ย
พี่เขาเปิดเพจบิงโกอยู่เหมือนกันนะพี่ว่างๆไปอุดหนุนกันได้เลยนะแต่ว่าในนามแฝงเนาะไม่รู้จักแนะนำยังไงเนี่ยไปกันต่อเลยนะครับ ขออนุญาตหมุนทัวร์เลยนะครับ
โอเค
มาแล้วหนึ่งหมายเลขนะ และขอแสดงความเสียใจ
กับหมายเลข
เห็นไหม
เฮ้ยเลขสอง
เสียใจ
เลขสองเลขสองเลขสอง
3นะพี่นะหมายเลข3เป็นนามแฝงว่า
โดนกูจะได้
ไอ้เหี้ยตูบออกไป โอ้โหขอโทษทีนะพี่แต่ไม่เป็นไรพี่นะยังเหลือตุนไว้อีก2เบอร์นะพี่ มีลุ้นกันเลยพี่นะ
ชี้กูนึกว่า2เมื่อกี้แบบมือนิ้วโป้งน้องบังอยู่ไง
เนี่ยไปกันต่อเลยนะครับ งามหน้าแล้วโอ้ยอีกทั้ง2ลูกพี่ขออนุญาตหมุนทัวร์เลยนะครับ และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลขที่จะไม่ได้ไปกันต่อในครึ่งหลังนะพี่นะ
โอ้โห
ขอแสดงความเสียใจ
กับหมายเลข
หมายเลข
อยากกูก็พอกูขอร้องเถอะ
หมายเลข1นะพี่หมายเลข1ของนามแฝงว่า มาจากดวงนะพี่นะโอ้โห
Fucking beer
และ6หมายเลขที่เหลือขออนุญาตทวนนะครับจะเป็นหมายเลข2ของพี่โอนะพี่นะและของหมายเลข4ของพี่นามแฝงว่าไอ้เฮียตูบออกไปนะครับ
เรา
แล้วก็หมายเลข6พี่ LK99 นะครับแล้วก็หมายเลข7จะเป็นนามแฝงว่าไอ้เฮียตูบออกไปนะครับ
เรา
แล้วก็จะเป็น หมายเลข8พี่นามแฝงว่า JN นะพี่นะและก็หมายเลข12พี่นามแฝงว่ามากับดวงนะพี่นะ โอ้พี่โอเคขออนุญาตไปกันต่อเลยนะครับ
ไป ลุย
ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับ
ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับปักมาหมุนทวนมาแน
โอเคมาแล้วนะพี่หนึ่งหมายเลข
่
และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลขที่ต้องออกไปเป็นคนแรกในครึ่งหลังเลยพี่นะ
และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลขที่จะ
ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข หมายเลข 4ด้วยนะโอ้โห
โอ้ ยเฮีย
หมายเลข4เป็นของพี่นามแฝงว่าไอ้เฮียตูบออกไปนะพี่นะโอ้โห
กูออกก่อนตู่อีกงามไส้เอ
โทษนะพี่นะแต่ยังเหลืออีกหนึ่งห้มายเลขนะพี่นะ
ย
ขออนุญาตไปกันต่อเลยนะครับ
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดยังไหวอยู่ยังทันอยู่ทุกคนเหลือเจ็ดยังไหวอยู่
ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับ โอเค กูก่อนไอ้ตู่ไอ้งานใส่ ยังเหลืออีกหนึ่งหมายเลขให้ลุ้นกันนะพี่นะ และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
กูว่ากูตามติดๆไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
เฮ้
หมายเลข 2เป็นของพี่โอนะพี่นะโอ้โห
ย ยังได้อยู่เว้
โอ้ยวันนี้อะไรครับเนี่ย
ย
แล้วเหลืออีก4หมายเลขพี่ขออนุญาตเอาออกอีกหนึ่งหมายเลขแล้วค่อยมาทวนกันนะครับ
เย้
ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับ
เอามาแล้วล่ะ
โอเคมาแล้วหนึ่งหมายเลขเลยพี่นะ
วิ ไอ้เหี้ยเลขเจ็ด
และขอแสดงความเสียใจกับ
ชัดละ ของกูออก
หมายเลขที่จะไม่ได้ไปต่อกันใน3คนสุดท้ายนะพี่นะ
กูละ
ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
อันนี้กูละชัวร์ กูชัวร์
หมายเลข12นะพี่หมายเลข12เป็นของนามแฝงว่ามากับดวงนะพี่นะโอ้รอบนี้หมดแล้วจริงๆเลยพี่นะ
เฮียยัง อยู่ มากับดวงว่ะ วันนี้ไม่ใช่ดวงของคุณคุณใช้ดวงในครั้งก่อนหมดแล้ว
ขอโทษจริงๆพี่นะ ออกไปเป็นคนที่9นะพี่ และขออนุญาตทวน3หมายเลขที่เหลืออยู่เลยนะครับ3หมายเลข จะเป็นหมายเลข6ของพี่ LK99 นะพี่นะและก็จะเป็นหมายเลข
7
7พี่นามแฝงว่าไอเฮียตูออกไปนะพี่นะและก็จะเป็นหูมายเลข8ของพี่
ก
JN นะพี่นะ
โอเค
เรียงกันเลย6 7 8นะพี่นะ
เอาเว้ย6 7 8 7 มันอยู่ตรงกลางต้องได้7 ต้องได้
ขออนุญาต หมุนรอบนี้เพื่อหาผู้ที่เข้าชิงนะพี่นะ
ยังไง7 ต้องได้ทุกคน
ขออนุญาตไปกันเลยนะ
ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับ
ขออนุญาตหมุนทวนเลยนะครับ โอเคมาแล้วหนึ่งหมายลูกนะพี่นะ
หนึ่งหมายลูก
โอ้โห
หนึ่งหมายลูกเหี้ยอะไรวะ
และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข ที่จะนั้นไม่ได้เข้าไปในสู่รอบชิงชนะเลิศนะพี่นะ
เชี่ยไม่หกก็เจ็ดอ่ะ ไม่หกก็เจ็ดออก
รับริวมะสีพิเศษนะพี่นะ
เพราะเห็นแปดอยู่ตรงนี้ไงผมเห็นแปดอยู่ตรงเนี้ย
ของค่าย A+ นะพี่นะ ขอแสดงความเสียใจกับหมายเล
ยังไงก็เจ็ดไม่หกก็เจ็ดสองเลขอย่างงี้หกก็เจ็ด
ข6นะพี่หมายเลข6เป็นของพี่ LK99 นะโอ้โห
เอาไว้ ชิงไว้ชิงไว้เฮีย กูชิงไอ้สัตว์
ขอโทษจริงๆนะพี่นะ ลุงตู่เข้าใช่ไหม
ลุงตู่เข้าชิง
ไปลุ้นกันเลยนะพี่นะ ขออนุญาตไปกันเลยนะครับ
เฮ้ยแบตจะหมดแบตจะหมดไอ้สัตว์ แบตจะหมดแบตจะหมด จะทันนะวะทันนะวะกับพริบรัวละ แปดต้องออกอ่ะ
ขออนุญาตดีเลย์3 2 1ขออนุญาตหมุนทัวร์เลยนะครับ โอเคมาแล้วหนึ่งหมายเลขนะพี่นะ โอ้โห
อุ้ยโอ้เฮียได้ละมึงจะโอ้โหทำไมอะลูก
และขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข8นะพี่นะโอ้โห
เจ็ดคำแรกมาสัก
เป็นผู้เล่นใหม่เลยพี่นะ ขอโทษทีเดียวที่นามแฝงว่า JN นะพี่นะแพ้ชิงนะครับผมและเป็นหมายเลข7ไอเฮียตุออกไปเป็นผู้ชนะนะพี่นะ
เร็วมาเว้ยสัตว์เลย เฮียตัวไปฟักมาปูไอ้สัตว์
ได้รับริวมะสีพิเศษไปครองเลยนะครับ นี่นะครับพี่หมายเลข 7
เอ้ย มาดิสัตว์ปูมาเว้ยว้าว
ลุงตู่มานะครับยินดีด้วยนะครับพี่แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทั้ง
โอ้โห
12 11 หมายเลขเลยนะ
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูจบของผมนะกับ Hop Model and Resin นะครับใครสนใจที่จะมาเล่นก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์เพจน้องไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับอีกครั้งนะผมนะก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะแล้วก็กด Subscribe ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับผมนะกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับโหคนดูเป็นหมื่นแต่ว่าไลค์ไม่ถึงพันเลยครับผมนะมาคลิปนี้ขอสักพันไลค์แล้วกันหลอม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 นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแปะนะครับผมขอบคุณจากใจจริงขอบคุณจากใจจริงถ้าอยากให้ผมเสียตังค์อีกก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมนะขอบคุณมากๆครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับ The Food